นะครับ วันนี้มาดูยาย ยืน ออกกำลังกายมาก็มายืน พักผ่อนนะครับ เพราะว่า ฝนตก เมื่อวานฝนตกนะครับ บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะครับ บรรยากาศสดใส เช้าวันจันทร์ที่สดใสนะครับ สดใสมากๆเลยวันนี้ เย็นสดชื่นนะครับ บรรยากาศ ที่ ดีมากๆเลยวันนี้นะครับ สวัสดีสวยๆนะแล้ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนแล้ว สวัสดีค่ะก่อนแล้ว ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงหน่อยเร็ว เสียง ดังดัง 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 ไป <laughs> เสียงดัง เสียงดังมากๆเลยนะครับ โอ้ แอคชั่นเดินนะครับ สวัสดีค่ะ เสียงดังๆ เสียงดังๆ แอดเลยนะครับ ขอเสียงอีกแล้ว ขอเสียงอีก เสียงดังๆอีกแล้ว ขอเสียงดังๆอีกแล้ว เสียงดังๆอีกแล้ว เสียงดังๆแล้ว ขอเสียงหน่อย เสียงหน่อย เสียงดังๆหน่อย เสียงดังๆหน่อยแล้ว เสียงดังๆหน่อยแล้ว เสียงดังๆโอ้ เสียงดังๆ เสียงดัง อู้เลยนะครับ เสียงดังมากๆเลย สดชื่นแจ่มใสนะครับ บรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับวันนี้ ยายส่งเสียงดังเลยนะครับ สวัสดีสวยๆก่อนเร็ว สวยๆก่อน สวัสดีสวยๆก่อน สวัสดีสวยๆก่อนเร็ว สวัสดีสวยๆก่อนเร็ว สวัสดีสวยๆก่อน บรรยากาศสดชื่นนะครับ ขอเสียงหน่อย เสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อย เสียงสูงๆหน่อย ดังๆ ขอเสียงดังๆหน่อย ดังๆก่อนเร็วดูนะครับโบกมือสวยเลย โบกมือสวยงามมากเลย อันนี้ก่อนแล้วอันนี้ก่อน ดังก่อนแล้ว ขอเสียงหน่อย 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 ดังๆขอเสียงดังๆหน่อย ดังๆหน่อย ดังๆก่อน ดังๆ โอ้ เสียงดังมากๆเลยนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม ช่องคุณยายสมใจแฟมิลี่ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกต่อไปนะครับวันนี้ละ สวัสดีนะครับยามเช้าวันจันทร์นะครับสวัสดีครับ